วิ่งสิ เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> แกไม่เผื่อเวลา สวัสดีค่ะ
ขอ09
ค่ะสวัสดีทุกคน <laughs> โอ้ยทำไมวิวสวยจังฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามากินบุฟเฟ่กันที่ตึก Baiyoke นะคะ มากับเพื่อน2คน มา Dinner กัน2คนนะคะ ฉบับสาวโสด หอยนางรมไหม เอาหอยนางรมปะ
เอา
แซลมอน เอาปะ นี่2จานเลยเหรอ กินหมดเหรอ
ขี้เกียจเดินเลย
ขี้เกียจเดิน นี่เรากินแต่แซลมอน มันเป็นเดินอ้อมเป็นวง
ไปถ่ายรูปเราสองคนเดินดิ
นี่มีโซนผลไม้ด้วย ของหวาน โอ้ยแกทำไมนะ โอ้ยแก
โอ้แกมีหน้าโลโก้
มีเค้กด้วย อุ้ยน่ารักจังเลย โอ้ยแกทำไมน่ารักขนาดนี้
เขาไม่ละลายหรอก
กินน้ำอะไรดีอ่ะ นี่คือวิวของโต๊ะเรานะคะ ก็ตัวกระจกมันจะมัวๆนิดนึงนะทุกคน ก็เลยจะไม่ค่อยเห็น วิวที่ชัดเท่าไหร่นะแต่สวยมากเลยนะ นี่นะคะที่เราไปตักกันมาเมื่อกี้ก็จริงๆมันมีเยอะกว่านี้เนาะแต่ว่าเราตักไม่หมดเพราะว่ามันเต็มโต๊ะก่อนอ่ะมาดูแต่ละอย่างที่เราตักกันมานะคะ อย่างแรกก็จะเป็นแซลมอนนะคะ เป็นแบบซาซิมิเนาะซึ่งจริงๆอ่ะเขาเป็นแบบนี้เขาเป็นแบบรวมนะคะ
ใช่
นี่คือซาซิมิที่เราไปหยิบมาอย่างแรกแล้วก็ที่นำเสนอเป็น <laughs> ของโปรด <laughs> นี่คือสิ่งที่เราจะมากินวันนี้ก็คือนี่ค่ะ เป็น หอยนางรมนะคะ ที่จะแนะนำก็คือแซลมอน สเต็กแซลมอนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นน้ำตกเนื้อวากิวนะคะ อุ้ย มันไม่ต้องหั่นเลยอ่ะ มันแตกแล้วอ่ะ อันฝั่งซ้ายไม่ถนัดเลย นี่สเต็กแซลมอน อืม อร่อยกว่าแก นี่นะคะ เราจะมากิน <laughs> หอยนางรมกันนะทุกคน อืม
ขึ้นไปกิน
ดีมาก
ใช่ไหมฉันบอกแล้วแค่เดี๋ยวแกลองไปหยิบยำมากินนะเชื่อฉันอร่อย
เนาะ
แต่เนี่ยได้เยอะได้เยอะไม่ใช่ได้สองอันแต่ได้เยอะแต่มันอันเล็กอันนี้อันใหญ่
อืม จะบอกว่าหอยนางรมสดมาก
ใช่ไหม
อร่อยอ่ะ เออ
ใช่ไหม
วันนั้นวันที่ไปกินที่ทะเล มันได้ประมาณไม่กี่ตัวเองนะ โลละ750 บาทอ่ะ
ไม่คุ้มเลย
ไม่สดเลย แต่อันนี้คือดีมากเลยนะ แบบของเขาสดเลยอ่ะ อืม อร่อยอ่ะ อันนี้จะเป็นหอยนางรมที่ กึ่งสุกนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาย่างไว้เรียบร้อยแล้วเนาะนี่แหละเราจะมาชิมกันนะคะ แต่ปกติเราไม่เคยกินหอยนางรมที่มันมีความสุกแล้วเนาะ ว่ามันเค็มว่ะแก
ปกตินะ
กินปะ เค็มไหมสำหรับแกอ่ะ อันนี้นะคะ หอยนางรม เราจะราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็ ต่อด้วยกระเทียมเจียว นี่นะ กระเทียมเจียวแล้วก็กระเทียมกับพริก อุ๊ย นี่
หมด
อันนี้คือขั้นตอนที่กินยากที่สุดก็คือแกะออกจากเปลือก
คนอื่นเขากินได้เว้ย คนอื่นเขากินได้แต่
คือมีแต่ฉันคนเดียวเหรอที่แกะยากสุด
ดูสภาพการแก่ของ
<laughs>
เราสองคนก็รู้แล้วนะ
นี่ไงเห็นไหมได้แล้วไม่เห็นยากเลย อืม ฟินมาก อร่อยอ่ะทุกคน ต้องมาลองนี่ทุกคนอันนี้ก็คือเป็นเนื้อวากิวน้ำตกนะคะอุ้ยน่ากินไหมทุกคน มีความเป็นมีเดียมนิดนึงนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน อร่อยอ่ะทุกคน
โอเค
ซุปของเขามันก็จะมีความเข้มข้นอ่ะ
อืม
อร่อย เป็นแบบมีเดียมกำลังพอดีเลย
อือฮึ
จะบอกว่าอาหารที่นี่ของเขาอร่อยทุกอย่างเลยนะ ตักมาครั้งที่2นะคะ อันนี้เป็นสเต็กเนื้อวากิวนะคะ น่ากินมาก ดูซิน้องตี้กินอะไรอ่ะ กินกุ้งถัง <laughs> อร่อยไหมคะ แล้วเราก็ไปจัดอันนี้มาใหม่นะคะ เป็นหอยนางรมเหมือนเดิมเลยทุกคน ซึ่งหอยนางรมของที่นี่นะคะ สดมากก็เลยชอบ ส่วนอันนี้น้องตี้รีวิวมาบอกว่ายำหอยนางรมอร่อยมาก มาชมวิวนะคะ ทุกคนซึ่งจะบอกว่าวิวสวยมาก เมื่อกี้เราก็ไปถ่ายรูปกันมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวสรุปอาหารให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ จะบอกว่าทุกอย่างที่นี่อร่อยหมดเลย อร่อยทุกอย่างยกเว้นกุ้งถัง <laughs> สำหรับส่วนตัวนะรู้สึกว่ากุ้งถังเนี่ยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ แต่ว่านอกนั้นโอเคหมดเลย อร่อยมากนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปที่ไหนนั้นรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ลองลิฟต์แก้นะคะทุกคน อุ้ยทำไมเสียวจังเลย ก็ไม่ต้องมอง ออกมาแล้วนะคะ ทุกคนก็จะไปส่งน้องตี้ เพราะว่าน้องตี้รีบกลับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละเอามาฝาก แต่หูอื้อมากเลยอ่ะทุกคนเหมือนไม่รู้ว่าตอนนี้พูดดังหรือว่าพูดเบานะ เพราะไม่ได้ยินอ่ะ มันอื้อไปหมดเลยอ่ะ รู้สึกอื้อปะ
พูดดังอยู่
<laughs> อะไรค่ะ ก็รู้สึกว่า2ชั่วโมงเนี่ยคือแบบค่อนข้างที่จะ น้อย แต่ถามว่าอิ่มไหมก็อิ่มพอประมาณแต่ไม่ได้แบบอิ่มมาก เพราะว่าเราก็มีการไปถ่ายด้วยนู่นนี่นั่นหลายๆอย่าง ก็คุ้มนะสำหรับตัวเองก็กินแบบว่าอิ่มพอประมาณแต่ของน้องตี้น้องตี้บอกว่ากินเยอะ <laughs> อุ้ยหูอื้อหนักมาก โอเคบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว